สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ ถ้าใครมีศีลที่ไม่ดีเนี่ย นะไปเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย ส่วนมากแล้วไม่เจริญนะความหมายคือเจริญสติปัฏฐานสี่ไม่ได้ที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่า นะครับเมื่อเราไม่ได้สมาทานศีลเอาไว้นะเช่นบางคนยังผิดศีลอยู่บ่อยๆเช่นโกหก นะการโกหกเนี่ยแน่นอนนะมันก็ไป ค้านกับคำว่ามีสติ ใช่ไหมเพราะว่าเราบอกว่ามีสติในกายเวทนาจิตธรรม นะแต่พอเราเริ่มพูดโกหกปุ๊บเนี่ย นะจิตก็รู้ทันทีเลยว่าอันเนี้ย นะมันเป็นการทุศีลมันเป็นการผิดศีลก็รู้ทันทีเลยนะว่าอันนี้เป็นอกุศล เป็นอกุศลที่เห็นชัดๆอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้น ผู้ที่ทุศีลหรือผู้ที่ไม่มีศีล แล้วก็ไม่สมาทานศีลเนี่ยโดยมากแล้ว เจริญสติปัฏฐานสี่ไม่ได้ นะ เจริญไม่ได้จริงๆจังๆอ่ะ นะเพราะว่าทันทีที่จะเริ่มเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย นะมันก็เริ่มทุศีลละนะเช่นโกหก นะเช่นบางทีนะไปแอบ มีกิ๊กนะมีชู้กับใครอยู่เงี้ยนะ มันก็เจริญสติปัฏฐานสี่ไม่ได้นะแค่พูดถึงศีลห้านี่มันก็เกิดอกุศล นะเรียกว่าขึ้นในจิตเรียบร้อยแล้วนะจากการทุศีลเนี่ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นเรียกว่าเครื่องกลั่นกรอง นะอย่างหยาบด้วยซ้ำไปนะศีลศีลห้าเนี่ยนะเป็นเครื่องกลั่นกรองอกุศลอย่างหยาบๆด้วยซ้ำไป แต่ก็เพียงพอนะที่จะเป็นบาทฐานไปสู่การบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน ซึ่งพระเจ้าก็ได้บรรยายสรรพคุณใช่ไหม ของความเป็นโสดาบันไว้โอ้โหดีเลิศอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะเต็มไปหมดเลย นะซึ่งผมก็พูดมาเยอะแล้วนะก็ย้อนดูคลิปเก่าๆผมแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย นะการที่จะเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วเจริญนะไปสู่ โลกุตรธรรมนะเกิดการบรรลุธรรมเนี่ย จึงจำเป็นต้องมีศีลนะเพราะฉะนั้นใครที่เริ่มแรกนะ อยากจะเจริญสติปัฏฐานสี่อ่ะ นะเราไม่สมาทานศีลห้าเลยหรือว่าศีลขาดบ่อยๆ อย่างเงี้ยมันก็ไม่ก้าวหน้า นะเพราะว่าการที่เราสมาทานศีลห้านะเช่นเราตั้งจิตไม่ต้องจริงๆเราไม่ต้องไปสถานที่ไหนไม่ต้องไปวัด ไม่ต้องไปหาบุคคลเลยนะมันอยู่ที่จิตเราล้วนๆเลย นะเช่นใครเนี่ย เข้าใจนะว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ นะครับคือการเรื่องของการฝึกจิตล้วนๆเลย เราสามารถที่จะตั้งสัจจะ นะแล้วก็อธิษฐานจิตตัวเองนะอย่างเราพนมมือขึ้นมาเลยนะข้าพเจ้านะขอสมาทานศีลห้านะบางคนไม่ไม่แน่ใจ ก็ขอแค่วันเดียวก่อนข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้าวันนี้ให้รอดก่อนเห็นไหม แต่ว่าบางบางคนนี่มั่นใจมากขึ้น ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้าหนึ่งเดือนนะไม่ให้ผิดศีลห้าเลยใช่ไหม หรือบางคนเนี่ยมั่นใจมากกว่านั้นอีก ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลห้าสามเดือนเลยเห็นไหม แต่บางคนนี่มั่นใจหนักกว่านั้นอีกเห็นไหมมันเป็นกำลังใจเป็นขั้นๆข้าพเจ้านะขอสมาทานศีลห้าถือศีลห้าตลอดชีวิตนี่โอ้โหนี่สัจจะอธิษฐาน แล้วเมื่อตั้งสมาทานศีลห้าใช่ไหมหนึ่งวันก็ดี หนึ่งเดือนก็ดีสามเดือนสามปีตลอดปีตลอดชาติก็ดีเนี่ย เมื่อตั้งแบบนั้นปุ๊บอ่ะ นะจิตเริ่มมีกำลังนะนะกำลังอ่อนๆของการที่ เราพร้อมแล้วที่จะเริญสติปัฏฐานสี่ ก็คือสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมถูกไหม เพราะเมื่อเราเจริญสติปัฏฐานสี่ไปเรื่อยๆมันก็ต้องประกอบด้วยสัมมัปปธานสี่นะสัมมัปปธานสี่ก็คือความเพียร นะที่จะระวังบาปอกุศล นะที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดใช่ไหมเมื่อเราสมาทานศีลห้าก็แปลว่าเรามีเกราะป้องกันจิตระดับหนึ่ง เห็นไหมพอเราจะ เจริญสติปัฏฐานสี่ใช่ไหม นะเราก็ต้อง เพียรระวังบาปอกุศล นะที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดเห็นไหม เพราะฉะนั้นพอมีอะไรมากระทบปุ๊บเฮ้ยอยากจะโกหก <laughs> อยากจะทำยอดขายอยากจะโกหก เฮ้ยแหมผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมโอ้โหเห็นแล้วสวยจังเลยใช่ไหมมีแฟนอยู่แล้วแต่ว่า ยังอยากจะมีกิ๊กเนี่ย ก็โกหกว่าไม่มีแฟนไม่มีคู่ครองอะไรเงี้ย ก็คือนั่นแหละก็คือเมื่อเราสมาทานศีลใช่ไหมก็เรียกว่า เมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ก็จะประกอบด้วยสัมมัปปธานสี่ก็คือเพียรระวังบาปอกุศล ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด ง่ายๆคือมีศีลห้าเป็นเกราะละ ไม่โกหกไม่ประพฤติผิดในกาม ใช่ไหมเอ่อไม่ทำสติให้เสียไป เห็นไหมแล้วก็มีความเพียร ในการ ละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วบางทีเริ่มเห็นนะปุ๊บ เห็นสาวสวยเกิดราคะกำลังคิดจะจะผิดศีลดีไหมจะโกหกนะว่าเอ้ยไม่มีแฟนเห็นไหมเนี่ยมันเริ่ม ก็ว่า เพียรใช่ไหมเออ เรียกว่า ละบาปอกุศลคือราคะเนี่ยบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอ้อ เพราะว่าเห็นไงว่าโอ้มันเกิดจากราคะที่จะผิดศีล เราก็เลยระวัง นะละบาปอกุศลที่มันเกิดขึ้นที่จิตเราเห็น เราก็ไม่ให้มันมีอำนาจเห็นไหมนี่คือการใช้สัมมัปปธานสี่ แล้วต่อมาเพียรอะไรครับเพียร เจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นอ่า ก็แปลว่าอะไรก็แบบว่า เราก็เพียรให้มี สติบ่อยๆเพราะสติมันมักจะหายนะเดี๋ยวก็เผลอนู่นเผลอนี่เผลอนั่นเผลอไม่รู้ตัวเผลอไม่ทันรู้ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆนะเผลอนะไม่ทันจะเห็นว่าจิตดีจิตร้าย นะบางทีก็ศีลขาด นะเพราะว่าไม่ เพียรนะครับเอ่อเจริญกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เพราะผู้จะรักษาศีลห้าได้เนี่ยต้องมีสติ สติทันอกุศลเนี่ยพอตากระทบรูปอุ้ยคนนี้สวยจังเลยเกิดราคะขึ้นใช่ไหมก็เริ่มที่จะทำไมเห็นละ ว่าโอราคะเกิดขึ้นก็บางคนก็จะ ไปคบเพื่อเป็นกิ๊ก ใช่ไหมเพราะมันมีแฟนอยู่แล้วมีคู่ครองอยู่แล้วก็จะไปมีกิ๊กมีชู้ นะเพราะฉะนั้นความเพียรในการเจริญกุศลให้เกิดขึ้นก็คือเจริญสติเพราะสติเห็นปุ๊บมันเห็นอกุศล พอไม่เห็นอกุศลปุ๊บใช่ไหมอ่าพอสติเกิดอกุศลก็ดับเพียรเจริญสติอ่าก็คือกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เนี่ยเพียรเจริญกุศลธรรมที่ไม่เกิดให้เกิดขึ้น แล้วก็เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดแล้วให้ตั้งมั่นพอมีสติเกิดบ่อยๆมันก็เห็นทัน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  เมื่อมีการสมาทานศีลห้าใช่ไหมหนึ่งวันก็ดีหนึ่งเดือนสามเดือนหนึ่งปีหรือตลอดชีวิตเนี่ย ก็เหมือนมีเกราะป้องกัน ก็เกราะนี้ก็จะเป็นฐานในการเสริมการเจริญสติปัฏฐานสี่นะทำให้สติปัฏฐานสี่ที่ประกอบด้วยสัมมัปปธานสี่ของเราก้าวหน้าไงก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้า ต่อไปอะไรมากระทบตากระทบหูเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะรู้ทัน นะมันก็จะเห็นทันว่าโอ้ยอันนี้กุศลอันนี้ก็อกุศล นะอันนี้อกุศลอันนี้กุศลคือจะเห็นทัน พอเห็นทันเนี่ยนะมันก็เหมือนกับว่าเราเราเล่นเกมนะแต่เป็นเล่นเกมระหว่างธรรมะกับกิเลสอะนะเพราะสติปัญญานี่เป็นธรรมะ นะส่วนไอ้ตัวกิเลสก็ตัณหา นะไอ้ โลภโกรธหลงอะนะราคะโทสะโมหะพวกเนี้ยอันนี้คือตัณหา เมื่อเรามีสติปัญญาก็เป็นกุศลนะพวกไอ้โลภโกรธหลงก็เป็นอกุศล มันก็เริ่มทันกันแล้วมันเหมือนเล่นเกม นะก็เรียกว่าเป็นเครื่องต้านทานกันเหมือนกับผัดกันแพ้ผัดกันชนะอย่างเงี้ยนะเราก็ดูไปเรื่อยๆแบบนี้ นะ และนั่นแหละ ถ้าเรามีศีลที่เราสมาทานแล้วมั่นคงนะ เช่นสมาทานหนึ่งวันเฮ้ยเราทำได้วันนี้ศีลไม่ขาดเลย เฮ้ยเราสมาทานไว้หนึ่งเดือนเฮ้ยเราทำได้ศีลเราไม่ขาดเลยศีลเรานี่เจ๋งแจ๋วมากเลย เฮ้ยเราสมาทานไว้ศีลเราสามเดือนโอ้โหเรารักษาได้อะ การรักษาศีลห้ามันต้องประกอบกับการเจริญสติปัฏฐานสี่ระดับหนึ่งนะหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยเราต้องมีสัจจะอธิษฐานบารมีที่เข้มแข็งหรือมีศีลบารมีเก่ามาที่เข้มแข็ง ไม่งั้นแล้วศีลมันมักจะขาดเพราะว่ามันเหตุการณ์เฉพาะหน้าบางที มันเอาไม่อยู่สติหายมันก็ทำให้ศีลขาด แต่ถ้าเราสามารถรักษาศีลห้าได้สามเดือน หนึ่งปี ห้าปีโอ้โหมั่นใจแล้ว ใช่ไหมใครรักษาศีลห้าได้ห้าปีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะใกล้เคียงกับ จะเป็นพระโสดาบันแล้วนะเพราะว่าพระโสดาบันมีศีลห้าเป็นปกติ แต่ลองทดสอบจิตใจดูบางคนเนี่ยสมาทานศีลห้ามาหนึ่งปีละโหรักษา เรียกว่า ได้อะหนึ่งปีบางคนทำได้ละ บางคนขยายเวลาต่อรักษาศีลห้าสามปี นะโอ้ทำได้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าคนที่สมาทานศีลห้าแล้วก็เจริญสติปัฏฐานสี่ควบคู่ไปนะ จริงๆอ่ะสามปีเนี่ย ถ้าเจริญสติปัฏฐานสี่ถูกต้องนะ มีโอกาสสูงจะบรรลุเป็นโสดาบันแล้ว เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า ศีลของบุคคลที่สามารถอยู่ได้ในศีลห้าโดยที่ไม่ขาดไม่บกพร่องเลยนะในเวลาสามปีเนี่ยนะ เลียนแบบความเป็นโสดาบันน่ะ นะเรียกว่าใกล้เคียงมากแล้วอะนึกภาพว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกไงครับว่า ผู้ที่มีศีลเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่แกล้วกล้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้มีศีลเนี่ยเวลาใครมาพูดว่า มาใส่ความใส่ร้ายไอ้เราโกหกไอ้เราพูดเท็จอะไรมันก็ไม่หวั่นไหว เพราะคนที่มีศีลเขารู้ว่าเขามีศีลเขามีเกราะป้องกันจิตเขา นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะผู้ที่มีศีลถ้าเราสมาทานแล้วเรารักษาได้นะสามปีห้าปีพร้อมกับการเจริญสติปัฏฐานสี่นะ เนี่ยบุคคลนั้นจริงๆแล้วเนี่ยใกล้เคียงกับ ความเป็นโสดาบันนะ นะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเจริญสติปัฏฐานสี่ถูก กำลังจิตกำลังใจเนี่ยนะเพียงพอแล้วเนี่ย สามปีห้าปีเนี่ยบรรลุธรรมได้แล้วนะ นะใครที่ยังสมาทานศีลห้าเป็นห้าปีสิบปีแล้วเนี่ย นะยังบรรลุธรรมไม่ได้เนี่ยแปลว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ไม่ถูก อาจจะเจริญสติปัฏฐานสี่ผิดนะ หรือถ้าเกิดบอกว่าในภาษาเขาเรียกว่า สั่งสม บุญบารมีแต่อดีตชาติมาน้อยคือพูดง่ายคือชาตินี้นะเพิ่งจะสมาทานศีลห้า นะเพิ่งจะเริ่มเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ครับมันนั้นทำให้กำลังจิตกำลังใจในอินทรีย์ห้าพละห้าเนี่ยมันไม่เพียงพอ นะที่จะเกิดการบรรลุธรรม หรือว่ามาเพราะนั้นก็เป็นไปได้นะเพราะว่าแต่ละคนสร้างเหตุมาไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นจึงมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะว่า ผู้ที่มีศีลเนี่ย นะก็จะกล้าหาญอาจหาญเพราะศีลมันเหมือนกับเกราะมันเหมือนเสื้อเกราะคุ้มครองจิตเลยนะ ก็จะมีความ กล้าหาญแกล้วกล้า นะเวลาใครมาใส่ร้ายใส่ความปักปำ นะใครมาทำไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ดีเนี่ยนะผู้ที่มีศีลก็จะตั้งมั่นเหมือนฐานน่ะเรารู้ถึงฐานที่ที่ตั้งมั่นแข็งแรง แล้วผู้ที่มีศีลนะที่ตั้งมั่นแข็งแรงเมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่พัฒนาพัฒนาไปเนี่ย กำลังของจิตก็จะสูงขึ้นกำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญาก็จะสูงขึ้น นะก็ยิ่งทำให้เป็นผู้ที่ไม่มั่นคง มีศีลมั่นคงมีสมาธิมั่นคงมีปัญญามั่นคง เนี่ยเวลามีใครมาว่าร้ายใส่ร้ายก็ไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวก็เพราะว่ามีศีลเป็นเกราะ นะมีสมาธิเนี่ยเป็นเหมือนกำแพงกั้น นะมีปัญญาเนี่ยเปรียบประดุจอาวุธ เหมือนเขาเรียกว่าธรรมจักรนะในการตัด นะไอ้พวกอกุศลทั้งหลาย เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มาเล่าสู่กันฟัง มันก็จะแตกต่างจากคนทุศีลนะ บางคนบอกคนทุศีลเนี่ยเอ้ยทำไมเขาหน้าด้านจังใช่ คนมีศีลจากแกล้วกล้า นะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นเสมือนอาภรณ์อ่ะเหมือนเครื่องประดับนะมีความแกล้วกล้ามีความสง่างามผู้ที่มีศีลนะ เวลาใครเขาพูดถึงเรื่องคนทุศีลคนไม่ดีผิดศีลเนี่ยคนมีศีลเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมัน มันมี ราศีอ่ะเขาเรียกว่ามีมีอาภรณ์หรือมีราศีของความดีอยู่ในใจ แต่ถ้าเกิดคนทุศีลเนี่ยนะ เขาก็จะปกปิดความทุศีลเขาเนี่ยด้วยความหน้าด้านนะที่เราเรียกภิกษุอ่ะ ที่ทุศีลผิดพระธรรมวินัยอ่ะนะว่าอลัชชีเนี่ยแบบหน้าด้าน รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองอ่ะทุศีลนะไปเสพเมถุนบ้าง นะไปดื่มเหล้าไป ยาเสพติดนะไปขโมยของไปโกงเงินอะไรเนี่ย นะแต่ว่ายังสวมเครื่องแบบอยู่ นะว่าตัวเองเป็นผู้ทรงศีลเนี่ยเราถึงเรียกว่าอารัชชีหรือว่าหน้าด้าน นะพวกนี้ไม่ได้แก้วกล้านะพวกนี้ก็คือเรียกว่าหน้าด้านอีกประเภทหนึ่ง นะเขาไล่ยังไงเขาอย่างไงเขาก็ไม่ไป นะเพราะว่า ไม่รู้ไปแล้วจะไปทำอะไรทำมาหากินอะไรเงี้ยเป็นต้น นะแต่ไม่มีความองอาจกล้าหาญความแกล้วกล้าของศีลไม่มีศีลเป็นอาภรณ์นั่นเอง นะเพราะนั้นเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมจะต้องมีศีลเป็นพื้นฐานศีลห้าศีลแปดเป็นต้นนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ